มานี่ก่อนนะ เฮ้ยพี่เรียกนะเว้ย เฮ้ย <laughs> เอาเป็นว่าสู้ๆแล้วกันนะครับทุกคนครับผม เท่านี้แหละฮะขอบคุณมากๆครับผมไว้เจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ
อ่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆนะคะ ให้กับสามหนุ่มรุ่นพี่เดอะสตาร์หน่อยค่ะ จะกรี๊ดเองไม่ใช่อะไรนะคะ เห็นผู้ชายไม่ได้ เนาะนะคะอ่ะนะคะก็จะเจอกับตุ๊กติ๊กนะคะเดอะสตาร์รุ่น ห้าสิบ ลักค่ะนะคะ ก็เป็นเดอะสตาร์รุ่นที่ไม่เต็มบาทนะคะ วันนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะของ Clean and Clear ค่ะ มาแจกให้นะคะอ่ะสำหรับนะคะเพื่อไม่ให้นะคะเป็นการทิ้งช่วงค่ะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นะคะจะเจอกับพี่ๆแล้วมาบอกเทคนิคนะคะในเรื่องของการที่จะไปออดิชั่นทำอย่างไรนะคะ ถึงจะให้นะคะดูโดดเด่นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้ารอบได้นั้นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆ แต่ว่าเอาเป็นว่านะคะเพื่อไม่ให้เป็นการทิ้งช่วงค่ะนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามานะคะ สร้างความสนใจกันต่อนะคะ ในแบบฉบับของเราเองดีไหมเนาะนะคะ ก็เราอาจจะไม่ได้มีหน้าตาที่โดดเด่นนะคะ แต่ว่าเรามีนิสัยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของลีลาการร้องเพลงที่โดดเด่น ถ้าใครที่รู้สึกว่านะคะ โดดเด่นนะคะ ทั้งเรื่องของการร้องการเต้นนะคะยังไง หรือว่าคนไหนนะคะที่เขาบอกว่าที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย ไม่มีคำว่าอายแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ อย่าอายกันเด็ดขาดเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงมาโชว์แสดงความสามารถกันตรงนี้ได้นะคะ กับเวทีย่อยๆนะคะของ Clean and Clear ค่ะเพราะว่าเรามี
กลับแล้วเหรอ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนะคะควบคุยนะคะในเรื่องของการหานะคะของน้องๆค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะขอเป็น
ไม่เอา
หิวข้าวปะคะลูก
อ๋อไม่ครับ
เดี๋ยวใช้เวลามา
อยากให้ทีมงานเลี้ยง
อะไรนะ
อยากอะไรนะ
เดี๋ยวทีมงานเลี้ยงหนูอยากจะกินอะไรบ้างลูก
พะแนงหมูอร่อย ไข่ดาวไข่ดาว
ไม่อยากให้ลูกไปเขาเนี่ย
ข้าวผัดปลาแซลมอนอร่อย
ข้าวผัดปลาแซลมอนอร่อยนะลูก
บ๊ายบาย เฮ้ย ข้อเข่าแย่แล้ว